กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เรายังคงพบกันในเกม samkok อีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เรายังคงแนะนำเป็น ตัวละครก๊กต่างๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันด้วยที่ก๊กง่อเนาะในก๊กง่อนะครับมันจะมีตัวอะไรที่น่าปั้นเป็นพิเศษบ้างเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยดีกว่าสำหรับตัวละครก๊กง่อนะครับมันก็มีไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเนาะมันสามารถเลือกปั้นได้ตามใจเราเลยนะครับแล้วก็ก๊กง่อเนี่ยจะเน้น damage เผาเป็นส่วนใหญ่นะครับแบบเผาเต็มตัวเลยแล้วก็ damage ที่จะ burst ให้ตายเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับแต่มันก็ยังมีอยู่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีตัวอะไรบ้าง สำหรับตัวละครก๊กง่อตัวแรกนะครับที่ต้นเกมยังไงก็ต้องปั้นเนาะหลังเกมก็ต้องใช้นะครับถ้าคนที่ไม่ได้เติมเยอะเนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะครับเป็นสายนักยิงอะแต่ว่ามันก็เป็นสายกายภาพนั่นแหละคือเกมนี้นะครับจะเป็นแบบถือธนูถือมีดถือกระบี่อะไรก็ตามเนาะถือว่าเป็นสาย damage กายภาพเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยมันก็จะสามารถ burst damage ได้แรงเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็อย่างว่าแหละก๊กง่อเขาเน้นเผาเป็นส่วนใหญ่เนาะแล้วก็เซิร์ฟนอกหรือเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยเขาก็ใช้กันอยู่นะครับเจ้าตัวนี้เพราะว่าเหมือนจะเป็น damage เพียงตัวเดียวนะที่ทำได้แบบค่อนข้างดีแล้วก็สามารถช่วยแบกทีมได้เนาะดังนั้นน้องตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวแรกเลยที่แนะนำให้ปั้นนะในตัวที่สองนะครับตัวละครระดับพิเศษสาย support ของก๊กง่อเนี่ยก็จะเป็นใครไปไม่ได้เลยคือตัวนี้นั่นเองสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับหลังจากที่ผมดูเซิร์ฟนอกเขาเล่นกันหรือเขาใช้กันเนี่ยมีทุกทีมนะยังไงก็ต้องปั้นนะครับหลังเกมก็ได้ใช้เช่นเดียวกันเนาะมันจะสนับสนุนการเผาไหม้ซะมากกว่านะครับสำหรับตัวละครก๊กง่อแต่ละตัวเนี่ยจะฮิวก็ฮิวไม่สุดก็จะเน้นไปทางการใส่ debuff หรือว่าจะเป็นการติดสถานะเผาไหม้ให้ศัตรูอะไรเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว ปั้นได้เลยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่ดูแจ่มแมวด้วยเช่นเดียวกันนะผมมองแล้วก็ถูกจริตกับนางเหลือเกินเนาะก็สวยอ่ะอยากเล่นก๊กง่อขึ้นมาก็เพราะมีตัวละครสวยๆนี่แหละนะครับตัวละครในตัวต่อมานะครับก็ยังคงเป็น support เหมือนเดิมนะสำหรับตัว support ในทีมก๊กง่อเนี่ยจำเป็นจริงๆเนาะเพราะว่าเราจะต้องเน้นยืนนานๆนะครับให้ได้เผาเขาบ่อยๆแต่ว่าคนที่มีงบเติมนะครับก๊กง่อเนี่ยก็ไม่ใช่ damage เผาที่ย่อยๆเลยเขาสามารถที่จะ burst ในทีเดียวให้ตายได้เช่นเดียวกันเนาะแต่ว่าอาจจะต้องใช้ทรัพยากรในการปั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยแต่เป็นก๊กที่ดีเลยสามารถที่จะเล่นในช่วง late game ได้เลยนะครับแล้วก็เก่งด้วยแต่ว่าก็นั่นแหละต้องมีทรัพยากรเยอะในการปั้นเนาะไม่ว่าจะเป็นก๊กฮั่นหรือก๊กง่อเนี่ยมันจะเน้นเป็นเผาไปเรื่อยๆติดพิษไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นก๊กที่สูสีกันเลยในช่วง late game เนาะในตัวต่อมานะครับเราก็จะต้องการ damage เวทเข้าทีมแล้วตัวนี้เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับไม่ต้องหนึ่งดีมันเป็นทางเลือกเดียวนะที่เราจะต้องใส่ไปนะครับก็คือ สายเวทตัวนี้จะเป็นตัวที่สร้าง damage ได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับ ไม่ค่อนข้างแล้วมันยอดเยี่ยมเลยแหละ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละครสาย damage นะครับเพียงตัวเดียวในก๊กง่อที่จะสามารถสร้าง damage ได้มหาศาลเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้มันชื่อว่าอะไรวะจำไม่ได้อะคือแบบเออตัวละครมันเท่ไงแล้วประเด็นคือตัวละครมันเท่นะครับเราจะไปจำได้ยังไงอะตัวนี้หรอลกซุนปะลกซุนมันจะเป็น support ไหมไม่รู้ดิ ก็ตัวนี้นะครับปั้นเลยปั้นให้เต็มที่นะครับในช่วงต้นเกมจะปั้นเป็นตัวที่หนึ่งที่แนะนำไปก็ได้ หรือจะปั้นตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ว่า damage เวทเนี่ยน่าจะเด่นกว่าเนาะในช่วงต้นเกมนะครับดังนั้นเนี่ยปั้นเลยนะครับเป็นตัวละครระดับพิเศษถ้าได้มาหรือว่าสุ่มได้มาเนี่ยก็ปั้นได้ทันทีนะครับเต็มรูปแบบให้เลยสามารถแบกได้นั่นแหละนะครับในก๊กง่อเนาะตัวละครที่ห้านะครับก็ยังเป็น support อีกเช่นเดิมเนาะสำหรับตัว support เนี่ยมันจำเป็นจริงๆในก๊กนี้แล้วก็เขาเน้นปริมาณ support ที่มากนะครับมากเหมือนก๊กวุยเลย เราไม่มีทางเลือกที่เยอะนะครับสำหรับก๊กง่อเนี่ยมันจะคล้ายๆกับก๊กวุยเลย คือต้องใช้ support เยอะนะครับแล้วก็ตัวที่จะเป็น damage เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยเนาะดังนั้นเราสามารถเลือกปั้นได้เลยนะครับว่าเราจะปั้นเป็นตัวไหนจะปั้นยังไงนะครับเพราะว่าทางเลือกเรามีไม่มากนั่นเองตัวละครตัวที่หกนะครับก็ยังคงเป็น support อีกเช่นเคยเนาะเป็นตัวระดับธรรมดาครับปั้นง่ายมากตัวนี้ก็ยังเป็นที่นิยมในเซิร์ฟเวอร์นอกเหมือนเช่นเคยเนาะก็คือว่าในช่วง late game เนี่ยเขาก็นิยมใช้ตัวนี้ทุกทีมเลยทุกทีมนะครับผมบอกไว้เลยว่าคนที่เติมหนักดูเหมือนจะเติมหนักๆเนี่ยเขาก็ยังใช้เป็นเจ้า support ตัวนี้อยู่เลยนะไม่รู้ว่าพอน้องสวยหรือว่าพอน้องเก่งนะอันนี้ก็แยกเอาละกันแต่ว่าน้องน่าจะเก่งนะครับเพราะว่าน้องเป็นตัวละคร support ระดับธรรมดาในก๊กง่อที่มีเนาะคืออันที่จริงนะครับตัวละคร support ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะเน้นไปทางเผาส่วนใหญ่ใช่ไหมมันก็จะเป็นการ debuff ให้ทีมนะครับให้ทีมได้แบบเผาแรงขึ้นหรืออะไรประมาณนี้ผมไม่มั่นใจเนาะเพราะว่าลองไปเล่นดูนะครับคือตอนแรกผมใช้ตัวเนี้ยนะแต่ว่าการ heal มันเหมือนไม่ได้ heal เยอะอะไรขนาดนั้นน่ะน่าจะเป็น debuff นะครับหรือว่าจะเป็น buff ให้ทีมอะไรประมาณนี้แต่ว่า buff มันต้องสำคัญแน่นอนไม่งั้นคนเซิร์ฟนอกนะครับเขาไม่เล่นกันแน่นอนเนาะตัวนี้ก็เป็นตัวที่ปั้นได้นะครับใช้ได้ยาวๆเลยถ้าคนที่จะเล่นก๊กง่อตัวที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นตัวเสี่ยวแก้วเนาะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่สามารถเล่น damage หมู่ได้เป็นอย่างดีเลยแล้วก็เป็นตัวละครสายนักเวทนะครับที่แจกเยอะมากอ่ะแจกให้ฟรีๆนะครับปั้นยันห้าดาวแดงอะไรได้สบายเลยนะก็แบบโดยที่ไม่ต้องสุ่มออกมาเลยสามารถปั้นได้เลยนะก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีในช่วงต้นเกมนะครับแต่ว่า late game มาเนี่ยพึ่ง damage หมู่จากการเผาไปด้วยนะครับมันไม่เพียงพอแล้วเขาก็เลยไม่นิยมใช้กันในเซิร์ฟเวอร์นอกในช่วงหลังเกมหรือ late game นะครับตัวนี้ก็จะรู้สึกว่าอ่อนด้อยหรือว่ามันเก่งน้อยลงมันก็ยังคงเก่งนะครับแต่ว่ามันอาจจะเก่งไม่เท่ากับตัวอื่นในก๊กนั่นเองเนาะถ้าตัวที่เขานิยมเล่นกันในหลังเกมเลยจริงๆเนี่ยเขาก็จะใส่ support ไปเยอะมากกว่าเนาะอย่างเช่นนะครับตัว damage หนึ่งตัวนะครับสายเวทเขาจะใส่เป็นตัวนี้ไป ตัว support นะครับเขาก็จะใส่เป็นตัวนี้ทุกทีมนะครับ แล้วก็ตัว support ตัวที่สามนะครับเขาก็จะใส่เป็นตัวนี้ แล้วก็ support ตัวที่สี่นะครับ ตัวนี้ไปเลย ตัวที่ห้านะครับเขาก็จะใส่เป็น damage ตัวนี้ไป คือมันต้องสมดุลไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ามี damage เวทแล้วก็ต้องมี damage กายภาพ ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดี หรือว่าจะปั้นตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาจะใช้เยอะกว่าตัวนี้นะ รู้สึกนะครับ แล้วที่ผมดูมาเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นตัวนี้สักเท่าไหร่นะ ก็นี่นะครับคือตัวที่ห้าเนาะ ส่วนตัวที่หกนะครับก็ยังเป็น support อีกเช่นเคยนะ จะเป็นตัวนี้อ่ะแต่ว่าถ้าเราไม่เอา damage ตัวนี้แล้วคิดว่าเวทตัวนี้มันแรงนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนตัวนี้ออกแล้วไปใส่เป็นตัวแท้งไปก็ได้นะ มันก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่อะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรละ นอกจากก๊กจกเนี่ยที่ใช้แท้งเก่งแล้วก๊กนี้ก็ยังเป็นอีกก๊กหนึ่งที่แท้งเก่งเช่นเดียวกันนะ แต่ว่าถ้าอยากได้ damage เยอะๆก็ไป damage เลยดีกว่า <laughs> นี่นะครับหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็คิดเอาละกันว่าจะเอาตัวอะไรใส่เนาะจะเอาแท้งใส่หรือจะเอาตัวนี้ใส่หรือจะเอาเสี่ยวเกี้ยวใส่ หรือจะไปเล่นตัวละครระดับมายาคือตัวนี้นั่นเองเนาะเพราะว่า support เราเยอะแล้วนะครับ เราก็หาตัว damage มาอีกสักตัวหนึ่งให้มันเป็นสักสองตัว อืม ก็เนี่ยเนาะสำหรับก๊กง่อเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ตัวละครมันเก่งอยู่แล้วนะ คือเก่งก็เก่งไปเลยนะครับ มันมีน้อยแต่มันเก่งแน่นอน เขาก็ใช้กันแค่ประมาณนี้เลย ถ้าคนที่ยังใช้ง่อก๊กเต็มกำลัง เขาก็จะใช้อย่างที่ผมบอกไป แต่ถ้าเขาแบบมีงบประมาณนิดนึงในการสร้างนะครับ หรือว่ามีเงินนิดนึงนั่นแหละ เขาก็จะไปเล่นตัวละครระดับมายาเป็นตัว damage ของก๊กง่อคือตัวเนี้ย ก็อย่างที่บอกไปเลยว่ามันแรงจริงๆนะครับ แล้วตัวละครระดับมายาหรือระดับพิเศษทุกตัวเนี่ยมันเก่งหมดเลยนะ แต่ตัวเนี้ยภาษีเขาจะดีกว่าหน่อยนึง อันดับหนึ่งของเซิร์ฟนอกนะครับ ที่เล่นง่อก๊กเนี่ยเขาปั้นตัวนี้เต็มรูปแบบแล้วก็ดูจากการ พี วี พี แล้วน่าจะไม่เคยแพ้ใครนะครับ เออ ก็ถือว่าได้ภาษีเพราะเป็นอันดับหนึ่งเลยละกัน ตัวนี้มันก็เป็น damage แรงจริงๆอะถ้าให้เปรียบเทียบกับตัว mage ตัวนั้นแล้วเนี่ย ตัวนี้มัน damage มากกว่าโขเลยนะครับ ก็เนี่ยนะประมาณนี้ ก็เนี่ยนะครับ ตัวละครก๊กง่อมันก็ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมด้วย ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ